พื้นเดิมเป็นสีดำเงานะครับคันนี้ wrap เป็นแบบดำซาติน ชุดสเกิร์ตคันนี้เลือกเป็นงาน เอ เค ซี นะครับ งาน เอ เค ซี ก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ wrap เป็นแบบ two-tone ท่อแบรนด์ เอช เค เป็นท่อเลสยกเส้นนะครับ แล้วก็ตัวปลายเป็นแบบ Kevlar ปลายคู่นั่นเอง ตัวโช้คจะเป็นแบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า แกนใหญ่นะ ปีกนก Profender นะครับ ตัวชุดโช้คเนี่ยเป็น สวัสดีครับผมปอนนะครับ จากเพจปอนฟอร์ดพระนครวันนี้ผมมีเอเวอเรสต์แต่งทรงสุลต่านเป็นรุ่น Everest Titanium สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ไปดูกัน คันนี้นะครับเป็นตัวเอเวอเรสต์รุ่นไทเทเนียมนะครับ ตัว สี่คูณสี่ เครื่องจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ bi-turbo สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันนะครับ ราคาอีกรอบหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท คันนี้เป็นของพี่ออส เอฟ ซี จากจันทบุรีไปดู คันนี้นะครับ wrap สีสติกเกอร์ใหม่หมดเลย พื้นเดิมเป็นสีดำเงานะครับ คันนี้ wrap เป็นแบบดำซาติน แบบดำซาดิสอะดำแบบดำสวยๆดำหล่อๆเออ ขอให้ดำกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ Raptor วี หก ไฟสิวสามจุดแบบนี้นะครับ เป็นสีส้มตามสไตล์รถอเมริกันนะครับ แล้วก็ตัวชุดสีเนี่ย wrap ทั้งหมด ส่วนชุดสเกิร์ตคันนี้เลือกเป็นงาน เอ เค ซี นะครับ งาน เอ เค ซี ก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ wrap เป็นแบบ two-tone นะครับ แล้วก็จะมีตัวชุดครอบไฟตัดหมอก คันนี้บอกเลยพี่ออสดู ถ้าพี่ออสดูคลิปอยู่นะ คันนี้ยอดวิวเป็นแสนแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้าง คันนี้ด้านข้างจัดทรงนะครับ จัดทรงช่วงล่างใหม่ แบบโหลด สอง นิ้วด้วยชุดช่วงล่างแบบ Profender รุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ คันนี้ท็อปสุดเลยช่วงล่าง ตัวโช้คจะเป็นแบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า แกนใหญ่นะ ปีกนก Profender นะครับ ตัวชุดโช้คเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอะ strut ปรับเกลียว ปรับขึ้นลงได้นะครับ เป็น standard load หรือเราเบื่อไม่อยากโหลดก็ปรับขึ้นได้เป็นสเปคโรงงาน มีกระปุก sub tank ปรับแข็งอ่อนได้แปดระดับ ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวเซ็ตแม็กคันนี้เป็นลาย วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ของ Wake นะครับ เป็นตัว Low Forming ตัวล้อเบา ยางสเปค สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ ของ Toyota ตัว อาร์ ที ด้านข้าง wrap ทั้งหมดนะครับ นี่ wrap หมดเลย ปกติตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมใช่ไหม wrap เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำซาติน แม้กระทั่งตัวชายบันไดข้างก็ wrap เช่นกัน คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเบาะพาลีนนะ เป็นเบาะสีครีมเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึง ด้านท้ายคันนี้อ้าวผมลืมชุดโช้ค ชุดโช้คด้านท้ายนะ จะเป็นตัว Piggyback นะครับ รุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เป็นตัว Piggyback นะครับ ก็คือมีกระปุก sub tank ปรับแข็งอ่อนได้ แปด ระดับนะครับ แล้วก็ตัวกระปุก sub tank เนี่ย มันจะหนีบติดอยู่กับโช้คนะ มันเรียกว่า Piggyback นะครับ จะทรงโหลดสองนิ้วนะ โคตรหล่อ ไฟท้ายของเดิม แต่ว่า wrap เป็นแบบฟิล์มชา พร้อมตัวโลโก้ wrap ฟิล์มชานะครับ สเกิร์ตด้านท้ายเป็นงาน เอ เค ซี เช่นกันนะครับ แล้วก็ท่อคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นท่อแบรนด์ เอช เค เป็นท่อเลสยกเส้นนะครับ แล้วก็ตัวปลายเป็นแบบ Kevlar ปลายคู่นั่นเอง คันนี้โคตรหล่อ พูดยังไง พูดไม่ถูก เพราะมันหล่อจริง ภายในอ่ะให้ดูภายในหน่อยนึง ตัวนี้เป็นเบาะพาลีนนะครับ มันก็คือเป็นสีออกสีครีมๆน้ำตาลน้ำตาลนะ พร้อมแผงข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับตัวภายในรุ่นนี้นะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจหรือ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจปอนฟอร์ดพระนครนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจเอเวอเรสต์แต่งสไตล์ดูไบและทรงสุลต่านนะ เดือนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับ สไลด์ฟรีถึงบ้านนะครับ แต่เคสนี้ลูกค้ามารับเองนะ เพราะว่ารถมันหล่อนะครับ อยากขับก่อนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สวัสดีครับ